Walk One Day วันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปหาอะไรอร่อยๆกิน รู้สึกว่าช่วงนี้ร่างกายขาดอาหารทะเลมาก มีสถานที่หนึ่งเดี๋ยวฟ้าพาไป หลังจากที่ของหมดนะคะ เราก็ได้มีโอกาสที่จะได้ออกจากบ้านทุกคน เราก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วนะคะ ไปหาอะไรกินกัน ปกติอะคือตั้งแต่ที่ขายไซโกโนคอลลาเจนมานะ ยังไม่ค่อยจะมีเวลาพักเลย แต่ช่วงนี้ประจวบเหมาะกับของล็อตแรกหมดพอดีฟ้าก็เลยได้ไปสูดอากาศข้างนอกนะคะ แล้วก็ไปหาอะไรกินนิดหน่อย Finish look วันนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคแบบว่าใสๆเนาะ ลุคใสๆวันนี้ไม่ได้ใส่คอนแทคนะคะ แต่ว่าใส่แว่นแทนเพราะว่าจริงๆอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบใส่คอนแทคเลนส์เลยเพราะอะไร
เพราะว่าเราเป็นคนชอบนอนอ่ะพอนอนบ่อยๆปุ๊บอะเวลาใส่คอนแทคมันต้องถอดออกก่อน ฟ้าก็เลยเป็นคนหนึ่งที่ชอบที่จะใส่แว่นมากกว่า เพราะว่าเป็นคนชอบนอน
เนี่ยนะคะทุกคนเราก็มาถึงแล้วสวนอาหารไปกันเลยค่ะ เราจะไปกิน <laughs> เป๋าฟ้า ร้านอาหารร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่ฟ้าสุ่มมามั่วๆ เพราะว่าไม่อยากอยู่บ้าน อันดับแรกเลยรู้สึกว่าบรรยากาศดีมากๆ แล้วก็เหมาะสำหรับมาผ่อนคลายสมอง พอมาถึงปุ๊บนะคะ ก็สั่งอาหารก่อนเลย เพราะว่าหิวมาก ราคาอาหารก็ไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่ได้ถูกมากนะคะจากวิวแล้วก็บรรยากาศนะคะ
ดู
รู้สึกว่าถ้ามาตอนเย็นเนี่ยมันจะ perfect มากๆ ด้วยความที่มันอยู่ชายทะเลด้วยแหละทุกคน แม่น้ำวิวพระอาทิตย์ตกเฮ้ยมันเลิศมาก เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูวิวด้านในกัน ตรงเนี้ยฟ้าชอบมากๆ เพราะว่ามันโปร่งแล้วก็มันโล่ง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูมุมสูงๆค่ะว่ามุมสูงเนี่ยจะเป็นยังไง โอเค ดูวิวแค่นี้พอกลัว กลัวมากทุกคน เพราะว่าเวลาที่เหยียบกับพื้นอะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแข็งแรง ลงลงลงดีกว่า อันนี้ก็ลงมาเก็บบรรยากาศอีกรอบรู้สึกว่าเออฉันต้องมาอีกรอบ แต่ว่าตอนที่มาคงไม่ใช่เวลานี้แล้วแหละ คงจะต้องเป็นตอนเย็น sweet with view มาแล้วค่ะ อาหารที่สั่งไว้มาเรียบร้อยแล้ว คือหิวมากหิวจนไส้กิ่ว อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นยำโป๊ะแตกนะคะ แล้วก็อย่างที่สองที่สั่งมาก็จะเป็นข้าวผัดรวมทะเล อันนี้ก็คือจะเป็นปูนึ่งไข่ไข่แน่นๆเน้นๆแบบนี้เลยสำหรับเมนูถัดไปนะคะ ไปที่ไหนก็ขาดไม่ได้ เมนูยำรวมมิตรวุ้นเส้น <laughs> แล้วก็หอยแครงลวกค่ะ อันนี้คือ number one อย่างสุดท้ายนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นหมึกไข่ย่าง เออ มันแสบเด้แนะนำให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าอาหารมีอะไรบ้าง ขออนุญาตกินก่อนแล้วกัน หิวมากๆ เสียงที่หลายๆ คนได้ยินเมื่อครู่นั้นเป็นเสียงเรือค่ะ เสียงดังมาก
หลังจากที่กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อร่อยแล้วก็รสชาติดีนะคะ แล้วก็แต่ว่าโดนหักคะแนนไปสัก 1 คะแนนแล้วกัน เพราะว่าเสียงเรือดังมาก โอเค ไปก่อนนะคะทุกคน กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย